แกงปลาช่อนนะครับ แกงปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง นี่ ประมาณโลกว่าๆ ครับ แกงปลาค่อใหญ่ นี่ มาซิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง เป๊กก่อน เป๊กก่อน ชน เหล้าไทยมันสะใจจริงๆ มา ซดน้ำกัน อร่อย แซ่บ อันนี้ปลาช่อนนะครับ ประมาณโลกว่าๆ จะใส่ผักขะแยง ผักชีลาว แล้วก็ต้นหอมนะครับ แล้วก็ผักอีตู่บ้านเฮาอะครับ นะ ซิมก่อนดิ ตอนใหญ่ๆ ดิ มันเป็นยังไง แจ่ว แจ่ว มา แซ่บ แซ่บ จ้ะ มา เป๊กอีก เป๊กดูในอยจังหน่อย <laughs> ปลาค่อเป็นปลาค่อเลี้ยงตลาด ตัวใหญ่ โล น่าจะโลเกือบ 2 โลได้ สดฮ้อนๆ แกล้มเหล้าครับ แซ่บครับ มานี่ เฮ้ย แจ่ว ราดไปแจ่วส้ม แจ่วบักนาวนะ ยอด อันนี้สูตรเปรี้ยวนะครับ บ่แม่นสูตรขม ถ้าสูตรขมจะใส่ผักสะเดาดิน อีส้มอีขมบ้านเฮาล่ะ ในการ ในการ ลูกโดด นะ หากเลย <laughs> ยอด ต้มปลานี่มันแซ่บอีหลี ต้องกินกับแจ่วเด้ ต้มปลานิล ปลานู่นนี่นั่น ตามบ้านเฮานะ หาได้ในสระนะ แล้วก็ไปต้ม โอ้ กินอยู่ข้างสระเนาะ จ้ำแจ่วปลาแดก โอ้ สุดยอด ไปลองเฮ็ดกันครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อ คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา แซ่บคือเก่า นี่ แกล้ม แกล้ม ผู้เฒ่าว่าอย่ากินมันดื้อ ว่าผู้เฒ่าจะได้กิน <laughs> ไป เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อ สวัสดีครับ